เอาล่ะ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Fate Grand Order พอดีว่า จำไม่ได้แล้วของญี่ปุ่นมันมีไหม มันมีตู้ใช้เพชร สิบสอง เพชรเพื่อเปิดการันตีอยู่อะแล้วก็มาพร้อมกับตู้วาเลนไทน์นะ ซึ่งคิดว่าไม่คงไม่เปิดหรอก อันนี้แลนเซอร์ก็มีเมลูซีนแทน ตัวนี้ก็เฉยๆนะ อ่า ตัวนี้ ไม่ได้หยิบมาเล่นเลยโซญี่ปุ่นผมก็มี อันนี้บาเซตเก่งนะ แต่ว่า <laughs> ผมไม่ชอบเล่นทีมเคาน์เตอร์อะ นะเพราะงั้นแล้วน่าจะเปิดการันตีตู้นี้แหละ เดี๋ยวมาดูว่าน่าจะให้สุ่ม เอ่อ ตัวละครทั้งหมดนี้เนาะ ไม่รู้ว่ามีอะไรให้เล่นบ้างนะ ก็ตัวที่อยากได้เหรอ ในนี้นะ เอเลกิเกาก็เฉยๆครับ มีแม่มีแล้ว นี่มีแล้ว มีแล้ว เอ้ย ไม่มี โฮม ปู่ก็น่าสนใจนะ อันนี้ไม่ ก็ไม่มีเยอะอยู่ โอเค ก็ไม่พูดทำตัวเองแล้วกัน ก็เปิดเลย เดี๋ยวไปวัดดวงว่าจะได้อะไรนะ <laughs> มี loading ด้วย แสดงว่าจะการันตีได้ตัวใหม่แน่ๆ มั้ง <laughs> ปื๊ด ใบที่หนึ่ง caster ผม ผมจะไม่ skip แล้วกันนะ เพราะว่ามันการันตีอยู่แล้ว เดี๋ยวจะได้ลุ้นกันไปว่าจะได้ตัวอะไรมาใช้ อ่ะ ใบที่สอง สามเส้น ไม่ทอง เป็น archer อ่ะ กิลเด็กนะ เอ้ย ใบที่สามมีกระตุกแค่ เส้นเดียวจบแล้ว สามดาวไปทางหัก หนึ่งเส้น อ่ะ ซี อี สี่ดาวไปที่หนึ่งอ่ะฮะ แล้วก็ ซี อี สี่ดาวไปที่สองก็บาเซตนะ อุ้ย พลิกด้าน caster แฮะ ไข่ไว้เนี่ย ไม่เอา sup นะ sup นี่แบบ ได้ sup นี่คือเกลือมาก เพราะว่าเยอะ ฟืด อู้ เนโรแคสเตอร์ มีแล้ว <laughs> สรุป <laughs> สรุปได้ตัวซ้ำ no ได้เนโรแคสเตอร์มาเพิ่ม เอ็น พี นะ แถมหลังๆก็ไม่ได้หยิบมาเล่นเลย สวยแจ๊บ อุ้ย สามเส้น ให้สองใบเลยเหรอ ไม่ใช่ อันแน่ๆๆมีกระตุกนิดๆหน่อยๆ ให้ซีอีลุงมาก็ได้นะ การแคลนจะได้มีซีอีลุงปลดรีบิทเบรกใช้ อู้ เอเรกิกะ ไม่ใช่ ซีรูเวียนะ เอลกรันเด้ หมดแหละ โอเค ก็ ผลสรุปได้มาเป็นเนโรว่ายน้ำนะ ก็ ดี <laughs> เจ็ดดูเนี่ยไม่ได้ใช้แล้วนะ จริงๆ โอเคครับ อ่ะ ตู้ก็น่าจะหายไป ฟึบ โอเค ก็งั้นก็น่าจะประมาณนี้แหละ